บางคนอาจรู้แค่ว่าปิรันย่าเป็นปลาฟันคมกินเนื้อที่ดุร้าย หลายคนอาจคิดว่าปลาพวกนี้ก็เหมือนกันหมด แต่ความจริงบนโลกใบนี้มีปลาปิรันย่าอยู่หลายชนิด ยิ่งนับปลาในวงปิรันย่าแล้วยิ่งนับไม่หวัดไม่ไหว และไม่ใช่ทุกชนิดที่จะกินเนื้อ บางชนิดอาจจะยาวได้ถึงหนึ่งเมตร บางชนิดอาจตัวแค่เท่าฝ่ามือ และในตอนนี้ก็มีการประกาศการค้นพบปลาปิรันย่ากินพืชชนิดใหม่ มันถูกตั้งชื่อว่าเซารอน ซึ่งตั้งตามชื่อวายร้ายใน Lord of the Ring และนี่คือเรื่องราวของปลาตัวนี้ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับปลาเซารอนคืออะไร สำหรับปลาเซารอนยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าไมโรพัสเซารอน เป็นปลาที่อยู่ในอันดับของปลาคาราซิน หรืออันดับของปลาตะเพียนกินเนื้อ ซึ่งปลาขนาดใหญ่ที่สุดในอันดับนี้คือปลาไทเกอร์กอเรแอตและเซารอนเองก็อยู่ในวงของปลาปิรันย่าด้วย ในเรื่องรูปร่างหน้าตาของปลาเซารอนจะคล้ายกับปลา black bar red hook ซึ่งในตอนนี้มีการเลี้ยงเป็นปลาสวยงามในไทยด้วย พวกมันทั้งสองอยู่ในวงสกุลเดียวกัน มีลำตัวทรงรีเล็กน้อย แบนข้างมาก สีพื้นลำตัวเป็นสีเงิน มีหลังที่ยกสูง มีแถบสีดำขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านข้าง ตาโต ครีบอกและเหงือกสีส้มอ่อน ครีบก้นยาวและเป็นสีส้มจนถึงแดง ครีบหลังขนาดใหญ่และใส เช่นเดียวกับครีบหางที่ใสจนมองทะลุได้เซารอนมีปากอยู่ด้านหน้า มีฟันค่อนข้างคล้ายกับปลาเปคู ฟันที่แบนช่วยให้มันสามารถกัดแทะลูกไม้ รากไม้ ใบไม้ หรืออะไรก็ตามที่มันต้องการจะกินได้ แม้ฟันแบบนี้จะเทียบไม่ได้กับฟันคมๆของปิรันย่า แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้มันกัดกินสัตว์น้ำขนาดเล็กได้เช่นกัน สำหรับถิ่นที่อยู่ของเซารอนคือในทวีปอเมริกาใต้ ทั้งในลุ่มน้ำอเมซอน แม่น้ำโอริโนโก ในประเทศบราซิล เวเนซุเอลา เปรู และซูรินาม ซึ่งเซารอนจะอาศัยอยู่ร่วมกับปลาที่คล้ายกันอีกหลายชนิด และเมื่อพูดถึงปลาที่อยู่ในกลุ่มของปิรันย่าที่มีการนำเข้ามาในไทยและเลี้ยงได้อย่างถูกกฎหมาย ก็มีแค่ปลาเปคูแดงและปลาเปคูดำ ทั้งสองถือว่าเป็นปลากินพืชขนาดใหญ่ และเป็นความจริงที่ว่าเซารอนมันก็คล้ายกับปลาเปคูนั่นแหละ เพราะแม้พวกมันจะถูกระบุว่าเป็นปลากินพืช แต่แท้จริงแล้วพวกมันสามารถกินได้ทุกอย่าง แค่มันไม่ชอบที่จะฉีกถึงสัตว์ขนาดใหญ่เหมือนกับปิรันย่าเท่านั้น สำหรับในตอนนี้ปลาในสกุลไมโรพลัสถูกอธิบายแล้วอย่างน้อย สิบห้า ชนิด พวกมันทั้งหมดถูกอธิบายไว้ว่าเป็นปลาน้ำจืดที่มีลักษณะคล้ายปิรันย่า มีขนาด สิบหกถึงห้าสิบหก เซนติเมตร พบในพื้นที่เขตร้อนและกึ่งเขตร้อนของอเมริกาใต้ มักพบอาศัยในแม่น้ำและลำธาร ทั้งที่ไหลช้าและเร็ว และแม้ว่าจะมีฟันที่ออกแบบมาเพื่อกินลูกไม้ แต่ก็มีบางชนิดที่กินได้ทุกอย่างรวมทั้งเนื้อด้วย เป็นปลาที่มีสีสันสวยเป็นพิเศษในช่วงฤดูผสมพันธุ์ และนี่คือเรื่องที่เราพอจะรู้เกี่ยวกับปลาเซารอนในตอนนี้ และปลาเปคูในประเทศไทยเป็นเช่นไร ในเมื่อพูดถึงปลาเซารอนที่ค่อนข้างคล้ายกับปลาเปคู เลยขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับปลาเปคูในประเทศไทยซะเลย เป็นอย่างที่รู้กันว่าปลาเปคูไม่ใช่ปลาท้องถิ่นไทย มันถูกนำเข้ามาโดยกรมประมงเมื่อปีพ.ศ. สอง ห้าสามเก้า เพื่อนำมาส่งเสริมให้เป็นปลาเศรษฐกิจชนิดใหม่ด้วยความคิดที่ว่าปลาชนิดนี้เลี้ยงง่ายโตไวเมื่อนำไปประกอบอาหารรสชาติก็น่าจะดีทั้งยังคาดว่าจะกลายเป็นปลาที่มีราคาสูงถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อกิโลและยังพบว่าปลาชนิดนี้ไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้ในแหล่งน้ำธรรมชาติของไทยการเพาะขยายพันธุ์ต้องอาศัยเทคนิคการผสมเทียมเท่านั้นเพราะแบบนี้การนำปลาเปคูเข้ามาจึงค่อนข้างปลอดภัยเมื่อการเพาะเลี้ยงเริ่มต้นอย่างจริงจังและดูเหมือนจะไปได้ดีกรมประมงจึงเปลี่ยนชื่อปลาให้ดูน่ากินขึ้นซึ่งชื่อที่เลือกมาก็คือปลาจระเม็ดน้ำจืดและเพราะชื่อนี้เลยทำให้ในช่วงแรกๆผู้คนคิดว่ามันเป็นปลาที่เหมือนกับปลาจระเม็ดหลังจากที่ได้ชื่อมาแล้วก็ได้เวลาที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงผลที่ได้คือเป็นปลาที่โตเร็วมากกินเก่งมากและก็ตัวใหญ่มากความจริงมันกลายเป็นปลาที่ตัวใหญ่กว่าที่คิดมากซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ตลาดปลาเพื่อบริโภคในตอนนั้นไม่ได้ต้องการปลาขนาดใหญ่เมื่อเกษตรกรเลี้ยงปลาเปคูไปเรื่อยๆหากจับปลาไซส์จานขายได้มันก็ดีไปแต่หากไม่มีตลาดรองรับในช่วงนั้นก็ต้องจำใจเลี้ยงต่อไปจนมันกลายเป็นไซส์ถาดทีนี้ล่ะจะขายให้ใครและยิ่งปลาตัวใหญ่มากขึ้นจนกลายเป็นไซส์กระมังซักผ้าตลาดที่รองรับปลาชนิดนี้ก็จะเล็กลงไปอีกสุดท้ายจากปลาที่เกษตรกรเลี้ยงมากมายเพราะคิดว่าจะต้องได้กิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทมาในวันนี้ปลาเปคูเหลือกิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทหรืออาจมากน้อยกว่านี้อีกหน่อยและเพราะแบบนี้จึงยากที่จะเห็นปลาชนิดนี้วางขายในตลาดแถวบ้านสำหรับปลาเปคูที่พบในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่สองชนิด หนึ่งคือปลาเปคูแดง สองคือปลาเปคูดำพวกมันคล้ายกันแต่ก็อยู่กันคนละสกุลแต่ก็อยู่ในวงปลาปิรันย่าเหมือนกันโดยปลาเปคูแดงมีลักษณะเด่นตรงที่มีลำตัวสีแดงส้มบางส่วนลำตัวมีลักษณะคล้ายกับปลาปิรันย่าแดงมากเพียงแต่ตัวจะใหญ่กว่าและกรามล่างจะไม่ยื่นยาวออกมาฟันก็ไม่แหลมคมเหมือนกับปลาปิรันย่าแดงแต่เปคูแดงก็มีฟันคล้ายกับฟันมนุษย์และปลาเปคูแดงก็ยาวได้ถึงแปดสิบเซนติเมตรเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในลุ่มแม่น้ำแอเมซอนและแม่น้ำโอริโนโคส่วนปลาเปคูดำแม้จะถูกเรียกว่าปลาจระเม็ดน้ำจืดเช่นเดียวกับปลาเปคูแดงแต่มันไม่ใช่ปลาที่นิยมเลี้ยงเพื่อขายในตลาดสดอาจเป็นเพราะตัวมันใหญ่เกินไปและสีอาจจะดูไม่น่ากินทั้งนี้ปลาเปคูดำอยู่ในสกุลโคลอสโซมาในวงย่อยของปลาปิรันย่ามันมีรูปร่างทั่วไปคล้ายกับปิรันย่าฟันภายในปากก็คล้ายกับฟันมนุษย์ลำตัวและปลายหางจะมีสีเงินปนดำเมื่อปลาโตขึ้นก็จะมีสีดำมากขึ้นเป็นปลาที่ยาวได้ถึงหนึ่งเมตรมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ในลุ่มแม่น้ำแอเมซอนและแม่น้ำโอริโนโกเช่นเดียวกับปลาเปคูแดงและแม้ปลาเปคูจะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เท่ากับปลาปิรันย่าแต่ในปาปัวนิวกินีและสหรัฐอเมริกาปลาเปคูเคยมีประวัติโจมตีมนุษย์โดยการกัดไข่ของคนที่ลงไปเล่นน้ำจนถึงขั้นเสียชีวิตมาแล้วอาจเพราะมันคิดว่าเป็นลูกไม้ก็เป็นได้ ส่วนในประเทศไทยผมยังไม่เคยได้ยินข่าวชัดๆที่ปลาเปคูเคยกัดใครมีก็แต่คำที่สื่อชอบใช้เช่นระวังปลาเปคูกัดไข่อะไรประมาณนี้สำหรับในตอนนี้ปลาเปคูถือว่าเป็นสายพันธุ์ต่างถิ่นแต่ก็ไม่ได้ถูกประกาศห้ามเลี้ยงแต่อย่างใดจะมีก็แค่ขอความร่วมมือว่าอย่าปล่อยลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติเพราะแม้ปลาชนิดนี้จะไม่สามารถขยายพันธุ์ได้เองแต่หากหลุดลงไปในน้ำเยอะๆปลาท้องถิ่นก็จะเดือดร้อนได้เช่นกันเพราะมันเป็นปลาที่กินได้ทุกอย่างกินเก่งแถมตัวใหญ่ด้วยส่วนคำถามที่ว่าปลาชนิดนี้อร่อยหรือไม่บางคนก็บอกว่าอร่อยมากบางคนก็บอกว่ากินแทบไม่ได้ส่วนตัวผมไม่เคยกินเพราะถึงผมจะชอบตกปลามากแต่ก็ไม่ชอบกินปลาเท่าไหร่ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประกาศการค้นพบปลาเซารอนปิรันย่าชนิดใหม่ของโลกสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย